นายกก็เหนื่อยเพราะว่า ก็ช่วยจน หาดใหญ่บ้านผมตายไปร้อยกว่าแล้วแปดสิบแล้วนะครับนะไม่ไม่รู้ท่านช่วยยังไงของท่านนะครับก็ก็ต้องเรียนตรงว่าทำให้เราเห็นนะครับว่านายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็นภาษาชาวบ้านคือ ถ้าท่าน จะช่วยชาวบ้านจริงๆท่านต้องลงไปบัญชาการเอง นะเพราะท่านอะไรเป็นท่านนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทย หน่วยงานต้นทางถึงปลายทางนะมันเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักเลย แต่วันนี้ท่านนั่งควบรัฐมนตรีมหาดไทยแต่ท่านมอบภารกิจนี้ให้ผู้จัดการทหารสูงสุด ผมถามว่าถ้าผมเป็นผบสสเนี่ย ผมจะไปสั่งใครถูกเพราะผมไม่รู้เลยว่ากลไกของมหาดไทยมันมีอะไรบ้าง นะไม่รู้ว่าอธิบดีกรมนี้ทำอะไรอธิบดีกรมนี้ทำอะไร นะผมก็งงไปหมดแล้วถามว่าผบสสจะไปสั่งอธิบดีกรมเหล่านี้ได้เต็มแรงได้ยังไงเพราะว่าอะไรครับย้ายเขาไม่ได้ให้คุณให้โทษเขาไม่